ใครยังไม่มีล็อกขายของก็ติดต่อได้ที่ร้านโดนัทข้าวโพดคั่วนะฮะ วัดเจ้าช่างพรุ่งนี้นะฮะใครจะไปขายของก็ ติดต่อได้ที่ร้านโดนัทข้าวโพดคั่วนะครับ
พี่หมาเตือนฉันแล้วรักเขาข้างเดียวระวังน้ำตาจะเช็ดหัวเข่า
เพิ่งโดนมันด่าไปหมาดๆเลย
ฉันไม่เคยเชื่อพี่เชื่อเลย
เสียงเอาว่าไม่โดนด่าซ้ำก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนี่ย จ้าเอ๋อีกครั้งหนึ่ง
นี่
อ้าว
พี่หมาน
จ้าพี่เอง
แกอีกแล้วเหรอเนี่ย
จ้า
ความรักมันทำให้แกตาบอดตามืดตามัวขนาดนี้เลยเหรอฉันบอกแล้วไงว่าฉันเนี่ยตาบอดนู่นลำพึงหน้าตามันเหมือนกันเฉยๆมาทำไมเนี่ยฮะ
อะไร ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่น่ะรู้ถึงว่าแม้ว่าหน้าตาเองสองคนจะคล้ายคลึงกันแต่พี่ก็พอแยกออกเพราะเราโตมาพร้อมกันและที่พี่กลับมาหาเองวันนี้ พี่ไม่ได้มาผิดพี่ตั้งใจและก็จริงใจที่จะย้อนกลับมาหาเองสมร
กลับมาทำไมฮะ
ก็กลับมาขอโทษกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละเพราะว่าตอนนี้ หูตาพี่สว่างแล้วพี่รู้แล้วว่าใครอ่ะที่พี่ควรจะมอบใจมอบความรักให้เพราะตอนนี้ รำพึงอ่ะเขาก็ได้ดิบได้ดีมีคู่ของเขาไปแล้วเพราะฉะนั้น ก็อย่างที่บอกแล้วว่าถ้าเขาไม่เอาข้าก็จะกลับมาเอามึงอ่ะ
ก็ฉันบอกมันไงว่าฉันจะไม่แยแสพี่เลยอ่ะฉันไม่มีรักพี่ขนาดนั้นหรอก
จริงเหรอแต่ระหว่างทางที่พี่เดินทางมาเนี่ยนะพี่ได้ทำการสู่ขอกับพี่เมืองแล้วเขาก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรเขายกให้ไม่มีข้อแม้อะไรด้วยแต่ถ้า เอ็งไม่รักข้าไม่เห็นด้วยไม่ยินยอม งั้นกลับก็ได้วะ
เดี๋ยว พี่หมาน ฉันรักพี่สุดหัวใจ ฉันก็แกล้งงอนไปอย่างนั้นแหละเพราะพี่อกหักนะโอ้โหฉันแทบจะตายก็ตายพี่เลย
ขอโทษ
ว่าแต่พี่รักฉันจริงๆเหรอจ๊ะ
รักเองเพราะเองก็เป็นคนดีคนหนึ่งที่อยู่ภายในหมู่บ้านรูปร่างหน้าตาเองก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เพราะฉะนั้นที่เมืองบอกไว้ว่าอยู่ทางเนี้ยให้ไปดูฤกษ์ดูยามมีตังเหลือก็ตัดชุดตัดอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็แจ้งเขาเดี๋ยวเขาจะมาเป็นเถ้าแก่จัดงานให้เอง
พี่เมืองจะมาเป็นเถ้าแก่ให้ด้วยโอ้ยฉันดีใจถ้าอย่างนั้นพี่จ๋า
ใช่ จ๋า
พี่ไปหาพระเลยนะไปหาฤกษ์หายาม
ได้
บอกว่าจะแต่งวันไหนฉันจะเตรียมจัดชุดเจ้าสาวมาแต่งกับพี่เลยจ้ะ
จะไปตัดชุดเจ้าสาวใช่ไหมฝากตัดชุดเจ้าบ่าวเผื่อด้วย
ใช่ ไม่มีนะ
ก็ไม่มีตังค์อ่ะออกไปก่อนเดี๋ยวหาเงินใช้นะ
เอาก็เอา
เดี๋ยวพี่ไปหาพระหาหลวงพ่อได้แล้วได้ยามพี่จะได้ส่งข่าวหาพี่เมืองนะ
พี่หมาน
จ๋า
ฉันจะแต่งชุดเจ้าสาวรอพี่ที่นี่
รอพี่นะ
อย่าลืมนะ
พี่จะเตรียมขันหมากนะ
จ้า